บางคนก็บอกว่าแกเป็นคนที่มีความอดทน บางคนก็บอกว่าหิวแสงหรือเปล่า นะบางคนก็บอกว่าอยากดังบางคนก็บอกว่าโอ้โหกระแสขนาดนี้ยังไม่หยุดนะครับ ตัวเคเต็มไปหมดนะครับ นะคือตอนนี้แกไปออกที่ไหนนะครับมีแต่เคครับ นะผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะเคนะ นะเต็มไปหมดเลยมีแต่ตัวเคคนให้กำลังใจแกพอเห็นทนายเชื่อมจิตมาปุ๊บเนี่ยเอาเคไปเลย นะคือแกเป็นทนายเชื่อมจิตในแกแปลกนะใครด่าเท่าไหร่แกก็ไม่สนนะแกก็อยากจะออกสื่ออยากจะอะไรเงี้ย เราก็ไม่เข้าใจว่าชีวิตแกเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมีความอดทนสูงนะแล้วคดีเชื่อมจิตเนี่ยมันก็ใกล้จะจบแล้ว เพราะว่าสำนักพุทธศาสนาก็บอกแล้วเชื่อมจิตไม่มีอยู่จริงพระไตรปิฎกไม่มีการเชื่อมจิตพอหลังจากนั้นมันก็ต้องไปดำเนินคดีพวกอะไรพรบคอมพรบคอมก็โทษจำคุก5 ปีนะ เวลาที่มีการจัดรายการเนี่ยของเชื่อมจิตเนี่ยมีใครนั่งอยู่ด้วยมีใครร่วมด้วย นะผู้ปกครองมีไหมทนายมีไหมนาลีสวรรค์มีไหมถ้ามีอยู่ด้วยกัน ทุกคนก็จะถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันนำเข้าข้อมูลเท็จ ตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 1 โทษไม่หนักหรอกครับแค่จำคุก5 ปีนั่นครับ แล้วก็คราวนี้ปัญหาว่า แกจัดรายการทาง TikTok เนี่ยกี่ครั้ง ครั้งละ5 ปี10 ครั้งก็50 ปี เพราะฉะนั้นก็ติดคุกไม่มากสมมุติว่ามีความผิดนะก็ติดคุก50 ปี นะครับก็ว่ากันไปนะอันนี้ก็คือข้อหาแรกนอกนั้นก็สมมุติว่ามีการฉ้อโกงประชาชนอีกครั้งละ5 ปี นะครับแล้วก็พรบคุ้มครองเด็กอีก3 เดือน6 เดือนอะไรก็ว่ากันไปสมมุติมีความผิดนะยุยงส่งเสริม นะปล่อยให้เด็กประพฤติตนไม่เหมาะสมอะไรต่างอันนั้นก็ไปโดนไปอีกนะครับก็ นะถ้าผิดก็ติดคุกกันหัวโตถ้าไม่ผิดก็รอดไปนะครับแต่ผมว่ามันใกล้แล้ว นะเชื่อมจิตเนี่ย มันเชื่อมกันไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เชื่อมไปถึงโรงพักแล้ว เชื่อมไปถึงพม.เชื่อมไปถึงอะไร กองปราบแล้วเดี๋ยวก็ไปเชื่อมไปถึงอัยการเชื่อมไปถึงศาลพอเชื่อมไปถึงศาลเสร็จก็เชื่อมไปถึงคุกสมมติว่าผิดนะเชื่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วยครับอย่าดูอย่างเดียวนะครับก็กราบขอบพระคุณ มิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายที่เข้ามาดูทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ ว่ากันไปตอนนี้พม.ยื่นคำร้องต่อศาล นะห้ามมิให้ ผู้ปกครอง นะหรือใครก็แล้วแต่นำเด็กมาหาประโยชน์ นะเอามาไลฟ์สดอะไรต่างๆไม่ได้ นะอันที่สอง ให้อบรมสั่งสอนลูก นะให้เหมือนกับเด็กทั่วไปไม่ใช่อบรมลูกให้กลายเป็นลูกเทวดาพญานาคกิ้งกือจิ้งเหลนอะไรต่างๆไม่ได้เราไม่สามารถที่จะเอาลูกของบุคคลทั่วไปกลายเป็นลูกเทวดากิ้งก่าจิ้งเหลน อะไรไม่ได้นะครับ นะเราจะแบบ ส่งเสริมว่านี่เราเป็นเด็กพิเศษ นะมาจากเทวดาไม่ได้ เรารู้อยู่แก่ใจว่าพ่อแม่ของเด็ก8 ขวบไม่ใช่เทวดานะครับแต่เราไปสนับสนุนเขาไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็รอคำสั่งศาล นะใกล้จะจบแล้วครับ นะเดี๋ยวผมเชื่อว่าสุดท้าย ถ้าโชคดีอาจจะมีคนติดคุก ได้ไปเชื่อมกันในคุกนะครับก็ไม่รู้ว่าจะผิดหรือถูกก็รอศาลตัดสินไปนะครับ ชอบทนายจุกรูครับ นะครับ ว่ากันไปนะครับชอบ เรื่องต่อไปก็เรื่องข้าว10 ปีท่านนายกยืนยันนะครับได้ทำการตรวจสอบแล้ว ข้าวไทย10 ปีนะครับ หอมอร่อยกลมกล่อม ข้าวหอมมะลิอย่างดีกินได้สบายใจไม่มีสารก่อมะเร็ง เชื่อผมเถอะครับ คุณเป็นใครครับผมชื่อเศรษฐาครับแล้วคุณเป็นใครครับนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทย ขอยืนยันว่าข้าว10 ปี หอมกลมกล่อมอร่อย นะทานแล้วสุขภาพแข็งแรง ได้ผ่านการตรวจสอบแล้วข้าว10 ปีไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับใครอยากทานกับผมไหมครับ นะ ท่านนายกก็ยืนยันแล้วนะครับใครอยากทานข้าว10 ปีก็ติดต่อท่านนายกนะแต่สำหรับผมไม่ทานด้วยนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับผลการทดสอบของท่านนายกเนี่ยยืนยันว่าข้าว10 ปีเนี่ยเป็นข้าวคุณภาพ หอมมะลิกลมกล่อม นะครับแต่ผมไม่เอาด้วยนะครับใครท่านนายกทานแล้วกันนะครับให้คณะรัฐมนตรีทานนะครับนะฮะก็ว่ากันไปนะครับ นะว่ากันไป อีกเรื่องหนึ่งเป็นคดีฆาตกรรม คดีนายพิชิตหรือนายต้น นะน้องสาวเข้ามาหาผมนะครับสงสัยว่าพี่ชายถูกฆาตกรรมเนื่องจาก พอตายปุ๊บ นะ3 วันศพดำปื๋อเลยเหมือนการโดนวางยาพิษ นะครับเขาก็มาร้องเรียนผมพอมาร้องเรียนเรียบร้อยผมก็ส่งให้นักข่าวช่องไทยรัฐช่อง3ช่องอะไรต่ออะไรต่างๆช่องวันช่องอะไรเยอะแยะมากมายอมรินทร์ก็ไปทำข่าวตอนนี้ก็เริ่มเป็นข่าวดังแล้ว นายพิชิตเนี่ยเคยมานั่งกินเหล้าแถวๆเลียบด่วนรามอินทรา พอออกจากร้านก็โดนยิงเลยนะมีมอเตอร์ไซค์ประกบแล้วก็ยิงแต่แกไม่ตาย ก็ไปแจ้งความไว้สน.วังทองหลาง นะครับหลังจากนั้นต่อมาอีกเดือนนึง นายพิชิตเสียชีวิตที่บ้านเมีย ที่จังหวัดมหาสารคามนอนตายอยู่หน้าบ้าน นะครับพอตายเสร็จก็ไม่ได้มีการชันสูตรพลิกศพ และไม่ทราบสาเหตุการตายเราก็ไม่รู้เพราะอะไร นะครับและพอไปดูศพโอ้โหผ่านไป 2-3 วันหน้าดำปีเลย นะในวงการแพทย์น่าเชื่อว่าอาจจะถูกรัดคอหรือไม่ก็ อาจจะโดนสารพิษ นะครับนะแล้วก็เผาศพไปแล้ว คดีนี้ก็เลยมีเงื่อนงำว่า นะหนึ่งเป็นปัญหาชู้สาวไหมเพราะว่าผู้ตายเนี่ย ชอบไป มีสัมพันธ์ความ ชอบไปคบกับหญิงอื่นตามที่เขาเล่าให้ผมฟังนะจริงเท็จยังไงผมไม่ยืนยัน ไปติดอะไร อะไรพวกนี้นะ นะครับแล้วก็เคยมีเรื่องทะเลาะกับภรรยานะครับ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์มรดก นะครับมีหลายเรื่อง นะครับนะก็มีคดีมรดกกันเขาก็มาติดต่อเนี่ยผมช่วยทำเนี่ยนะแล้วก็3คดีนี้ผมก็แจ้งนักข่าวไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เริ่มเป็นคดีดังแล้วนะ ฆาตกรรม CEO นะครับเนี่ยกำลังเป็นข่าวอยู่ตัวเนี้ยเขาตำรวจสน.วังทองหลางแล้วก็ที่จังหวัดมหาสารคามกำลังดำเนินการก็เล่าให้ฟัง ใครไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรก็มาหาพี่เดได้พี่เดก็ประสานนักข่าวให้ นะครับทุกคดี นะครับก็ช่วยไปหลายเรื่องนะคดีคุณหมอจอดรถหน้าบ้านโดนเจ้าของโครงการหมู่บ้าน แถวแถวด้วยน่ะฝั่งทนฟ้อง1 ล้านบาทอันนี้ก็ช่วยอยู่เจ้าของโครงการให้ทนายโทรมาหาพี่เดแล้วเมื่อวานนี้ก็คิดว่าน่าจะตกลงกันได้ อาจจะไม่ต้องเสียเงิน1 ล้านบาทจอดรถหน้าบ้าน ก็คงอาจจะถอนฟ้องกันไปแล้วก็มาตกลงกันว่าจะอยู่ร่วมกันอย่างไรเพราะว่าเจ้าของโครงการก็ยอมถอยแล้วว่าค่าปรับอะไรมันจะเยอะแยะขนาดนั้น และหมู่บ้านนี้ก็สามารถจอดรถหน้าบ้านได้ถนนก็กว้างไม่ได้กีดขวางการจราจรเพียงแต่ นะไม่ถูกใจบ้านตรงข้ามแค่นั้นแหละ นะครับเดี๋ยวก็คงอาจจะมีการพูดคุยกันก็มีแนวโน้มว่าจะจบด้วยดีก็คงไม่ต้องเสียเงินเสียทองอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ปัญหาการจอดรถมันเยอะแยะ โดยทั่วไปหมู่บ้านมันสามารถจอดรถหน้าบ้านได้อยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าหมู่บ้านนี้ก็จอดรถหน้าบ้านกันทุกบ้านเพียงแต่ฝั่งตรงข้ามบ้านหมอเนี่ยเขาอ้างว่าเขาถอยรถเข้าออกลำบากเราก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับแต่บ้านอื่นเขาก็จอดกันเหมือนกันแต่บ้านตรงข้ามหมอเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้หรอกครับมันเกิดอะไรขึ้นถนนก็กว้าง6 เมตร8 เมตร นะเราก็ว่ากันไปนะปัญหาหมู่บ้านนี่แม่งเยอะทั้งหมาขี้เสียงดัง กลิ่นเหม็น จอดรถ นะต้นไม้บ้างอะไรบ้างคือปัญหาพวกนี้เป็นปัญหาโลกแตก ต้องค่อยๆคุยกัน นะครับอย่างบ้านผมนี่ก็ต้นไม้เยอะต้องตัดอยู่เรื่อยตัดครั้งละหมื่นครั้งละหมื่นเยอะปีก็เสียเป็นแสน นะครับเพราะว่าบ้านผมเนี่ย ในหมู่บ้านเนี่ยก็น่าจะหลังใหญ่ที่สุดนะแต่ผมไม่ได้รวยที่สุดนะบ้านหลังใหญ่ที่สุดเนื่องจากว่ามันเป็นสำนักงานขาย นะครับบ้านผมเนี่ยที่แถวแถวคลองสามวาเนี่ย นะครับราคาก็ไม่กี่ล้านนะครับ นะครับก็มีต้นไม้เยอะผมซื้อต้นไม้มาต้นละ60,000บ้างต้นละแสนบ้างก็เอามาปลูกต้นไม้ใหญ่มันก็เจริญงอกงามดีเดี๋ยวมันก็ยาวๆก็ต้องตัดอยู่ด้วยครั้งละเป็นหมื่นเป็นหมื่นตลอด นะครับนะเพราะว่าผมเป็นคนชอบสีเขียว นะแต่ไม่ใช่พวกสายเขียวพวกกัญชานะไม่เกี่ยวกัน นะครับปัญหาเพื่อนบ้านเนี่ยก็ค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆคุยกันครับ จอดรถก็อารมณ์มารวยกันของผมเนี่ยข้างบ้านก็มาจอดรถหน้าบ้านผมก็ไม่ว่าอะไร นะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับนะผมบ้านผมเนี่ยบ้านหลังใหญ่สุดในหมู่บ้านแล้วก็บ้านหัวมุมผมก็จอดรถทั้งในบ้านนอกบ้านหน้าบ้านข้างบ้านได้หมดแต่ชาวบ้านก็มาจอดรถข้างบ้านผมไม่ได้ว่าอะไรครับ เพราะว่าผมไม่ใช่เป็นคนหัวหมอเป็นคนที่เป็นที่รักของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านเขาจะให้ผมเป็นประธานหมู่บ้านผมก็ไม่เอาแล้วครับ เพราะอะไรเพราะเรื่องของผมก็เยอะอยู่แล้วคดีความก็เยอะงานการสอนหนังสืออะไรต่างจัดรายการ นะต้องมาเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วผมจะเอาเวลาที่ไหนมาไลฟ์สดคุยกับพี่น้องประชาชน เนี่ยเช้าขึ้นมาก็ต้องมาเจอหน้ากันแล้วจุกรูจุกรูนะครับมาให้ความรู้กับประชาชนเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาในหมู่บ้านก็ต้องถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้ติดกล้องวงจรปิดไว้ ค่อยๆเจรจาพูดคุยกันไม่ต้องใช้ความรุนแรงเดี๋ยวบางคนจอดรถผิดที่ถูกยิงตาย นะเสียงดังนะหมากัดหมาเห่ายิงหมาตายอะไรต่างมันเยอะแยะ หมาผมก็อยู่ในบ้านครับ ก็เลี้ยงไว้2 ตัว นะพ่อเฮงกับแม่ไล้เนี่ย นะสองพี่น้องเนี่ยอายุก็10 กว่าปี8 ปีแล้วมั้ง นะเฮงกับไล้เนี่ยก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรใครหรอกมันอยู่เฉพาะในบ้าน ใครเดินผ่านบ้านมามันก็เห่าเลย นะเห่าเสร็จแล้วมันถ้ายังไม่ไปมันก็ถามว่า มึงมายืนทำไมมึงไม่มีที่ยืนหรือไงมันก็ห้อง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 ก็ว่ามันไป อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าการอยู่ในหมู่บ้านอะไรต่างๆก็พอสมควร นะว่ากันไปเรื่องปัญหาต่อไปปัญหาหนี้สินครับ วันนี้ผมติดตามในเพจของสปอตไลท์เนี่ยเขามี เกี่ยวกับเรื่อง หนี้สิน นะครับว่าแนวโน้มตอนนี้สถาบันการเงินก็เป็นไงโอ้โหฟ้องร้องกันหนัก นะตอนนี้ฟ้องร้องกันหนัก นะเขารายงานข้อมูลจาก บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติรวบรวมเกี่ยวกับหนี้ในระบบทั้งหมด เขาบอกตอนนี้นะครับไฟแนนซ์ได้ฟ้องลูกหนี้ไปแล้วทั้งหมด 643,632 คดีโอ้ 600,000 กว่าคดี นะครับ ผมไม่รู้ FC เราโดนฟ้องหรือเปล่าเนี่ยครับก็คือว่าลูกหนี้โดนฟ้องทั้งหมดตอนนี้ 643,632 คดี คดีแพ่ง 458,612 คดีคดีอาญา 184,897 คดี นะครับ คดีผู้บริโภค 326,699 คดี 5 อันดับสูงสุดคดีผู้บริโภคกู้ยืมเงินมากสุดบัตรเครดิต